พระคาถาขุนแผนชมตลาดของหลวงพ่อ่วยพระคาถาขุนแผนชมตลาดนี้มีพระพุทธคุณในด้านเตเนเมตตามหานิยมทำให้ผู้คนหลงรักดีดักแลตั้งนะโมสามจบแล้ว,ลวเอาวนาพระคาถา นะโมตัสสะพะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธะนะโมตัสสะพะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธะนะโมตัสสะพะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธะตรงสิทธิเท้าฟื้นเจริญสีหน้ากุงามคือพระแมนนมพระะ แขนกูงามคือพระนารายณ์ฉายกูงามคือพระอาทิตย์ฤธิ์กูงามคือพระจันทร์เจ้าในเมืองสวรรค์เห็นหน้ากูอยู่ไม่ได้กูมาละลึกถึงปู่หงมาลืมข้ามกูหากูมาละลึกถึงมาหาเตนาก็มาลืมแท่นที่นอนกูมาละลึกถึงลูกไก่อ่อนก็วิ่งตามกูมา กูมาละลึกถึงสาวใช้ก็มาลืมแม่กูมาละลึกถึงสาวแก่ก็มาหลงไหลกูมาละลึกถึงเจ้าไทยเทวีก็มาลืมสวดมน์กูมาละลึกถึงฝูงคนก็มาละกกูอยู่ทั่วหน้าทั่วชั้นฟ้าและพื้นดินเหมือนช้างลักงาปลาลักน้ำเข้าอยู่ในดงผมก็ลืมก้าว ข้าวอยู่ในคอก็ลืมกืนให้สะอื้นคิดถึงตัวกูอยู่ทุกเวลาและลาตีอิติลีกันหาชูชะโกโมกะอุนาพุตปานีทายินดียะเอนดูเอหิกรนิโยอิติพิสโสภะคะวานาลีติอิติมหานิยม